คิดยังไงว่าพี่รวยตดอัดไมค์ครับโอ้โหบูดจัดเลยอย่าแดกข้าวไม่ลงอ่ะลูกเกิดมาลูกพี่จะคิดยังไงนะพี่ตดอย่างนั้นอ่ะ
จะดาวจะดาว
เดี๋ยว
สวย
เฮ้ย
ตัวเดียวนะ
ไปขวาลงมาขวาขวาโอ้โหมันชุบกันหมดเลยเหรอ
หมด
โอ้โห
อุ้ยหมดเลยอ่ะมันแบบมันแบบเยอะจริงทำไม
ดูดิ
โอ้โห
เวอร์จังเลยครับอยากเล่นด้วยจังเลยเวอร์อย่างนี้โอ้มาเลยครับ
ไม่อยากจะ
เวอร์หรือโง่เอาดีอ่านให้ดี
หวยจริงอันนี้จริง
เฮ้ยแม่ดิ
นะ
เวอร์จริงนะเว้ยเพื่อนตังยิงเวอร์จริงแค่แปดตัว
ยังไงอย่าโอ้มันน่า
ว่าเป็นคงจริงเจ้ารู้กูเปล่าว่าว่าเนี่ยสายเลือกจริง
เจ้าก็เหี้ยแล้วคนจีนมีเจ้าวะ
ลงฟ้าได้เปล่าวะน้องฟ้าได้เปล่าวะอยากได้ฟันในอ่ะเพื่อน
ไปตรงนั้น
ฟ้าได้ไหมอ่ะอยากได้ฟันในอ่ะฟันในมันรู้สึกว่าทนายทำเกมจัดอ่ะลงนี่ดีกว่าผมลงตรงนี้นะพี่ลงหาที่ลงเอากันนะครับเพื่อนๆหาที่ลงกันนะครับน้องหมวยคิวปิดน้องหมวยไหวไหมเนี่ยน้องหมวย
ไปตรงนั้น
มันชิวอยู่แล้วครับเหมือนยิงไก่อะ
Let's go
แหมไม่ตายเลยนะ <laughs> รวยบิดเยอะ
คนจีนที่ชอบตำบักหุ่งอ่ะนะฮะ
ทีนึงอู้หลาย
ห้องอัวลก
เลย
เพราะอัวชอบหรือว้า
เย้
แต่เรือหน้าทั้งลกทั้งห้องทั้งหน้าก็ไม่ไหวนะเรือ
หรือชอบลบไอ้เหี้ย
เลยหลังมีนะบ้านเหลืองอะ
ลกเด็กเอาไปกินซวบซวบ
แดง
ฮะ คุณแปลกๆแล้วตังเพื่อน
ฟิวก๊อตคีโรเวนเฮ้ยฟิวก๊อตหรือเปล่าวะฟิวมันโดนกูยิงหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยพวกกันอยู่เต็มลืมๆเลย
โหเต็มเลยอ่ะ ลืมเลยลืมเลยอ่ะ
กลิ่นลืมกลิ่นลืมเลยอ่ะกลิ่นฟันในบิวอ่ะ
ฮะ
ลืมลืมเลยโบอยู่ลืมลืมเลยเพื่อนมาช่วยหน่อยดิ
กลิ่นฟันในวิวลืมๆเลย
ตัวเองก็บอกเพื่อนอาบน้ำหรือยังวะเพื่อน
เลย อาบแล้วเพื่อน
อาบ้านนะครับ
อาบบ้างนะครับ
บอก
ขิน
เดี๋ยวข้างบ้าน
ตัวเองนะครับหมวยเพื่อน
ลืมเลย
สงสัย
พี่มาเอามันนี่ครับขวามือเนี่ย
ข้างบนเนี่ยมันอยู่ข้างในเนี่ยเราช่วยหน่อยดิ
หน้าคุณอ่ะเพื่อน
ชุดน่ารักจัดเลยดูหางมันดุกดิกดุกดิกดุกดิกด้วยว่ะ
อุ้ยเข็มสองอันเลยเฮ้ยมาเอาเข็มเร็ว
ได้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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวตังไปเอาเองเพื่อน
เหลือเหลือว่าหนึ่งโอ้โหเพื่อนต่างเลียวเลยนะมึงเพื่อนเลียวเลยเนาะครับเพื่อน
ฮัลโหลมันอยู่หน้ากูมันไปไหนแล้วอ่ะ
เร็วใกล้เฮียละ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอ่ะ
ไปฝั่งแล้วพี่
บ้านบ้านเก่ามันอยู่บ้านเก่า
ดูที่จากตรงนั้นแหละหาดูเอาครับน้องหมวยคิวปิดก็หาสิครับน้องหมวยคิวปิด
เฮ้ย
เนี่ยใครมีสองร้อยมาเปิดเอา
มันสามตัวครับกูตายทันมึงไงน่ะนี่ไงมันยิงไปแล้วเพื่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยวฟิวติดไปบ้านตู้ผมติดบ้านตู้แล้วพอดีเป๊ะเหมือนเขาจับฟางกับบ้านตู้อ่ะ
วง วงชุบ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  วงชุบวงชุบ
ไม่อยากคิว อ่ะ
นายเต็มเลยอะกระสุนชนะ
อุ้ยหลัง โอ้หลังเหี้ย
ฮะ
หายแล้ว
ด้านบน
เริ่มมีกลิ่นแล้วเริ่มมีกลิ่นแล้วอย่างเงี้ย
ฮะ
เนี่ยบนบนบ้านกลางเนี่ย
ไปตรงนั้น
มาแล้วตรงนี้
Double kill.
ไอ้สัตว์นรกนี่ไปไหน ไอ้นรกนี่มันไปไหนวะ
อยู่บนหัวกูตัวนึง
พี่โอมีตัวหนึ่งอ่ะ ที่ไม่ไม่ไม่ขยับเลยวะไม่ขยับเลยวะ
อุ้ยตรง
โอ้โหสองตัวเหี้ย
เจ็บมากเจ็บมากดาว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 
ตรงที่หมดเต็มเลย
ทางเพื่อนมันดาวดาวดาวแล้วเพื่อน
หน้ากูสองตัวเหี้ยไปละ
หมวยมันดาวแล้วเหลือตัวเดียวเดียวหมวย
ใช่เหรอ
เออดิวดิงดาวแล้วเขาบอกตัวท้ายหมวยเจ็บมากโดนมาแปดสิบเก้าสิบหมวย
ฮะ
ฮะ
โอ้โหมันโอ้โหมันโดนสับหัวกูเลยเหรอโอ้โหเฮ้ย ไม่มาตัวเดียวตัวเดียวชุดนอนตังตังตังชุดหน่อยตังตังตังชุดหน่อยเพื่อน
ทำไมฉลาดจังอะ ตาย
หมดแล้วหมดเลยเหรอ
ไอ้ขี้อย่างแรงต้องหมดดิครับคนตึงยิงอย่างนี้ต้องหมดดิครับ
พี่หมวยอะไรหายใจไปกี่ครั้งแล้วครับคุณจะรู้ไหมนะครับ
เป็นเวงั้นไปเฮ้ยถึงอูว่าจะไม่ใช่คนจริงแต่อูว่าเป็นโซนใส่เสื้อกิงเจอชอบไหม เฮ้ยใครบอกปัญญาอ่อนวะ
เฮ้ยใครเป็นด่าเพื่อนหอยวะ
พี่หอยไม่ชูมา
เอ้า แล้วเองไม่บอกเหรอครับน้องโอ้โหปากอมหอยอยู่มันไม่ตั้งนานกูไม่เป็นตู้แทนที่จะบอกว่าดึงหน่อยนะกูก็ไม่รู้ว่าคิดว่าดึงแล้วกูเห็นน้องหมวยไปดึงกินนะคิดว่ามันดึงหมวยดึงแล้ว
<laughs> ดึงอะไรกูตาย
เอาเหรอ
กูตายกูจะหลุด เอออะไรอ่ะ
อุ้ยน้องหมวยคิ้วปิดก็ไม่บอกนะครับคิดยังไงว่าพี่รวยตดอัดไหมครับโอ้โหบูดจัดเลยอย่าแดกข้าวไม่ลงอ่ะลูกเกิดมาลูกพี่จะคิดยังไงนะพี่ตดอย่างนั้นอ่ะ
เออไม่เว้ยลูกลูกลูกแกดูอยู่อ่ะมึงคิดดูเถอะ
จะรวยอ่ะ
ใช่เหรอ
มันรีแรงวันไหนเนี่ย
ทำทุกอย่างที่ได้เงินครับผมทำงานสุจริตนะครับอายทำไม
เขามาเมนเหรอ
เออ
เขามาเมนเหรอ
เออ
จะหลุดเนี่ย
อายทำไมวะเออใช่ครับพี่ชายทำงานสุจริตครับ
โอเคครับพี่ชาย
ใช่ปะ
ใครว่าพี่ผมมาแม่งเอ้ยเกินไปจริงพอไปทำก็หาว่าพี่กูไม่กล้าพอทำก็หาว่าพี่กูแบบทำคิดว่าไง
เขา เป็ดนี่เขามีอยู่แล้วค่ะชุด
ใช่ไหมพี่
เฮ้ย
กันฝน
ชาย
เล่นสองแฉกอย่างไรวะ
แป้ง
ทำไมไม่เล่นสองแฉกยังมะ
มีแต่คนด่าพี่ชายไม่เป็นไรนะครับผมอยู่ข้างพี่เสมอ
เออใช่ หมวยอะตัวดีเลย
อืมฮะ ฮะกูอีกแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยบอลอยู่เต็มเลยตรงนี้ลืมๆเลย
เออทวงกับ มาคอยให้เขาเลย
หอยมันเอาอะไรไป
ไหมไม่ทำให้เขาให้ครบเลยเขาโอนตังไปให้ละ
เอาสาม เออผมทำให้พี่ใจเย็นพี่เดี๋ยวผม
เออ
เออ
ทำให้ผมทำให้ผมทำให้ใจเย็นพี่
ในซี
บิดเหรอ
ใจเย็น
ซีอะเหรอเออยูเอเอ็มพีสี่ศูนย์อะเฮียง
ไอ้
ได้
ไอ้
ดาวสามนะพี่
เขาให้มันทำสี่สี่
เอาเลยเพื่อน
เดี๋ยวผมทำให้พี่ปา รอใจเย็นนะพี่ปา
เพื่อนมาเก็บของช่วยแล้ว เขามาเก็บของช่วยแล้วเพื่อน
ไม่หมวยก็รอที่ชุบไปเด็ดตังค์มีแล้ว
โอเคโอเค ไม่ช่วยแล้วเพื่อน
เนี่ยบาเลตทีมพี่หอยบาเลต
พี่ยิงดาวสามนะ
หายได้ไปเลยโอ้โหทำไมกูทำไม่ได้อะ
ใครยิงกูว่าเชี่ยแรงจังวะ กูเต็มดูสี่ตัวเลย
ลืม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 เอ้ยมันมันมันสกายเลอร์มา
เก่ง
สี่ตัวเลยน่ะ
เก่งสวย
กูต่อให้กูต่อให้ กูต่อให้ต่อให้
เชี่ยหมดอะหมวย
ดาวหนึ่งอะหมวยเอยวิว
ไหนวะ
โอ้ยเหี้ยซ้ำไม่
ไม่ดีดไปว่า
เอาบอมไปเอาบอมเอา
ได้
ดีดดีด
เอาเอาบอมมาเอาบอมไปมันเจ็บหมดเลย
ดีดไปแล้ว
สุ่มเดี๋ยวก็คืนเลย
บอกว่า
ตรงไหนอ่ะ
ตัวเย็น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 
เฮ้ยมันเปิดโคโน่มันเปิดโคโน่
เฮ้ยกูยิง sniper Viper อย่างคมอ่ะ snipe อย่างคมอ่ะเพื่อน
โอ้ยมันโอ้ยดาวสามดาวสามมันหน่อยหน่อยโอ้โหไปกูสี่ตัวเลย
โอ้มันมันดาวหลายรอบแล้วหมวย
ยี่สี่ตัวใช่หรอ
ไม่มันดาวหลายรอบแล้วยิงดาวไม่รู้จะดาวไงมันชุบกันหมดเลย
กระสุนบอมกูหมดเลยเหี้ยสิบสองเม็ดอะ
ดาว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 มันมันขึ้นบนไปหนึ่งตัวนะตรงหินนะ จะดาวจะดาว
เดี๋ยว
สวย
เอาอีก
เหลือตัวเดียวนะ
ไปขวาลงมาขวาขวาโอ้โหมันชุบกันหมดเลยเหรอ โอ้
หมด
โอ้โห
อุ้ยหมดเลยเหี้ยมันแบบมันแบบเยอะจริงพี่มาอยู่หรือเปล่าครับฟูเดี๋ยวเกมหน้าหอย
ดูดิ เป็นเหี้ยอะไร
ชิปหนึ่ง
เล่นด้วยนะ
นะเมม
มีชิปหนึ่ง
ครับ
ปากที่ผายเลย
อันเอาปะ เฮ้ยไอเนี่ยฟาร์มาสามมาเพื่อน
ปนายตึงจัดเลยครับเห็นเล่นตึงจริงๆขอบคุณนะครับเพื่อนปนายตึงจริงอันนี้เรื่อง
ไม่เอาอ่ะหมวยได้สกาสามแล้วเดี๋ยว
แหมมันอ่านเม้นที่ไหนวะ
จริงเลย เพื่อนหมวยก็ดูดีครับเขาพิมพ์มากันลืมๆทำไมเวอร์จังเลยครับอยากเล่นด้วยจังเลยเวอร์อย่างนี้โอ้มาเลยครับห
ใช่เหรอ โอ้โห ไม่อยากจะ
เวอร์หรือโง่เอาดีอ่านให้ดี
มวยจริงอันนี้จริง
เฮ้ยแม่ดิ
นะ
เวอร์จริงนะเว้ยเพื่อนตังจริงเวอร์จริงแค่แปดตัว
ยังไงอย่าโอ้บนหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
แปดตัววิวยิงหมดเลยตรงไหนวะหมวยตรงไหนตรงไหน
บนบ้านบนบ้านบนบ้าน หน้าหมวยหน้าหมวยบนบ้านบนบ้านบนบ้านบนเหลือง โอ้ยมันเอากู
เห็นหมดเห็นหมดเห็น อ่านผิดครับเพื่อนอ่านผิดเลยครับคุณดูฝากกดไลค์หน่อยไลค์จะถึงหนึ่งพันแล้วเนี่ยอีกห้าร้อยคนอ่ะกดไลค์หน่อยดิ
มันเอากูสองตัว บนบนหลังคาตัวหนึ่งนะ
ใครไม่ได้กดอ่ะกดไลค์ให้ผมหน่อยดิเพื่อน เฮ้ยขวามือคนอยู่วะ
เอากูแล้ว โอ้โหใครหนีเหี้ยไปช่วยหน่อยเพื่อน
เอ้ยบนหลังคาดาวบนหลังคาดาว
โอเค
เฮ้ย ตรงไหนวะ ขวานะขวา
จุดนั้นนะจุดไหนเห็นไหมเห็นจุดปะ
ตัวเย็นตัวเย็นตัวเย็น อุ้ยตัวเย็นเอ้า
จะรับจะดาวจะดาวดาวดาว
สวย ไอ้วอกูหมดเหี้ยเอ้า
เฮ้ย
เว้ยหลังยิงกู
ผู้หญิงใส่ได้ไหมคะ
ดาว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 
สวย
เหลือตรงนั้นอะตรงนั้นตัวเดียวเอ๊ะตรงนี้ไง
โอ้โห
ผู้หญิงก็ใส่ได้นะพี่กางเกงก็สวย
ไอ้วอกูหมดเลยอะ
ฝั่งฝั่งขวาสุดมีนะตัวเดียวอะ
ซ้ายว่าซ้ายอ่ะ
เนี่ยน่ะด้านหน้าเลย
เกงสวย
มันวิ่งเขาวิ่งลงเขาอยู่
กางเกงเป็ดสวยนะ
โอเคโอเคโอเค
แจ๊ค
ผู้หญิงก็ใส่ได้
น่าสวย
ตาย
แต่ก็จะไปใส่เลสเอา ได้ไรได้ไรได้ไร
ตังตังตังคนเดียวตังน้อง
ไม่สตาร์ ถ้ายังไม่ถอดคอนแทคเลย
สุดเลย
ไม่เหมือนพี่ของหนูเลยใช่เหรอพี่เหมือนเป็ดกับ
เครื่องดีดแม่งอยู่
ฮะ
วัตเตอร์เลยฮะ
ใกล้ไอ้เหี้ยนี่เลย จะหลุด ตั้งกับระเบิดไว้หมวยมันมาตั้งเครื่องดีดใกล้กับระเบิด
จะดาวพี่หอย
อ๋อ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งต้องเปิดจุดอะเห็นปะ
จออยู่จออยู่
จอดได้ปะจอดได้ปะ
จออยู่จออยู่ เฮ้ยมีตัวเดินมา
เฮ้ย
จอดได้ปะ
จะดาวจะดาวจะดาวพี่หอย
น้องดูได้น้อง
ฮะ
ห้าสิบ
เฮ้ยวงแรงนะวงแรง
สิบ
อยู่เต็มเลยเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เข้าวงมาเถอะชุบตัวน้องเข้าวงมาเถอะ ตายห่านะไว้วงไกลด้วยไอ้เหี้ยวงแรงจัดเลย
มีเครื่องดีดปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้โห
เวละไปละไอ้เหี้ยมันบีดมาไงวะ มันดีดมาไงวะเพื่อน
พี่ข้างบนมีนะตรงนี้ตรงนี้มีตัวนึง
โอเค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  ดีครับเพื่อนฟันในคมจัดเลยขอบคุณครับอ้า
ไม่เป็นไรกู โอ้ยหมดเยอะ
โคตรแรงเลยที่กูเกือบตาย
เฮียสามตัวเลยมันมันดักวงไว้เยอะสามตัว
พี่หลัง
ดาวดาวดาวห
เลย
แล้ว
มวยดาว
มันดักวงกับเขาได้แค่แต่ละ
หลังยิงแล้วนะ
เอาก่อนแล้ว
ดักวงเฮีย
แต่มันมีอีกนะห
ไปแล้วจ้า
กูเกือบตาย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 เฮียกู
มวย
ไปแล้วจ้า
เกือบตาย มีข้างหน้าเนี่ยน่ะที่สามร้อยข้างบนสามตัวเลยเออ
บนหลัง บนหลังคาไม่บนหลังคาตายแล้วบนหลังคา
ยิงตัวไป
สามตัวสามตัว
ตายตัวหนึ่งแล้วดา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 วบนดาวบนดาวบนดาว
หลังยังไม่ตายนะระวังหลังนะ ไปหลังมา ดาว
ตัวอีกสามเจ็ด
หินอะหินพี่หอยหินหินเนี่ย
ไว้
ดาวหนึ่ง
ไป
มีปะ มีอีกปะ
ไม่เห็นไม่เห็นยังไม่เห็น
จะดาว
ดาวน้อง
มันจะลง
มีอีกหมวยมีอีก
ด้วยโอ้หลังมาหลังเนี้ย เอากูมาร์กเลยน่ะ
หัวแตกหัวแตกซ้ำให้หน่อย
เนี่ยเนี่ยมันมันมาเก็บศพมา
เฮ้ย
เออเอาจัด
โอ้ยอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย แชมป์เลยอ่ะ
ตึง
เฮ้ย
เออ
โอ้
โอ้สิบหกคิว
เฮ้ย พี่โอ๊ตมี challenge ให้หรือเปล่าวันนี้อยากเล่นด้วยแต่หนูไก่อ่ะใช่ป่ะหุ้ยทำไมฟันในคมจังวะ ปึ้ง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 หมดเลยอ่ะแบบหมดอัตโนมัติอ่ะเกมนี้
พี่หอยสิบหกคุย
เอ็ม พี ศูนย์ให้นะคะพี่ปา